สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารนะครับสำหรับวงการฟุตบอลวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นข่าวดีครับโอ้ยมากันอย่างต่อเนื่องมาเยอะด้วยนะครับเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยทาง FIFA นะครับเขาได้จัดหนักจัดเต็มโพสต์ภาพนะครับของทีมชาติไทยให้มันสะเทือนกันไปทั่วเอเชียและนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับลิขสิทธิ์บอลไทยที่มีคนสนอกสนใจเนี่ยเพราะว่าจะมีการประมูลกันนะครับหรือว่ายื่นซองกันในช่วงเดือนนี้และเราจะได้รู้เลยนะครับว่ามูลค่าของบอลไทยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วมันจะยกระดับไปได้ไกลขนาดไหนรวมไปถึงนะครับมาต้องบอกเลยครับว่าบอลนักเรียนไทยเนี่ยที่มีการพูดถึงเรื่องสนามไปตอนนี้ Take Action ปรับปรุงเรียบร้อยและมาตามกฎใหม่ของ VAR กันด้วยสำหรับวันนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากตัวหอมหอมฟุ้งหอมติดหอมทนหอมนานสามารถกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสบู่ในเครือของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนั่นเองนะครับเอาละครับเรามาดูกันที่ FIFA โพสต์กระหึ่มโลกกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามาจาก FIFA เนี่ยแล้วเขาโพสต์เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่บ่อยนะนานๆเขาก็จะโพสต์ถึงช้างศึกนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยใส่เป็นภาพชุดเลยโอ้โหคือมาหลายรูปนะครับเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครยังจำกันได้นะลูกยิงลูกไฟของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยที่ซัดใส่ซามูไรญี่ปุ่นถึงสนามไซตามะตอนนั้นนะยิงฮุกปุ๊บเข้าไปโอ้โหอย่างสวยเลยนะฮะแล้วเฮกันลั่นเลยนะครับคนไทยเนี่ยบอกเฮ้ยเรากลับมาแล้วเราสู้ญี่ปุ่นได้ก็คือลูกนี้เนี่ยเป็นการพูดถึงอย่างมากคือทาง FIFA เนี่ยลงแบบนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าลูกยิงลูกนี้ไม่ธรรมดาซ้อมบ่อยๆทำให้ชินแล้วคุณก็จะเก่งนะฮะคือแน่นอนแหละว่าลีซอร์เป็นนักเตะที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้าง surprise play ได้นะครับและลูกนี้ครับเป็นประตูตีเสมอโอ้แต่ว่าหลังจากโดนตีเสมอเสร็จญี่ปุ่นแกโมโหครับแกก็ยิงเราคืนสามลูกรวดและก็จบเกมครับเป็นอันว่าไทยเนี่ยแพ้ไปหนึ่งต่อสี่แต่ว่าได้เชียร์กันมันเนี่ยตอนนั้นศึกฟุตบอลโลกสองพันสิบรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับชุดนั้นถ้าจะให้พูดกันเนี่ยมีใครบ้างหลายๆคนก็คงอ๋อนะฮะมีโกศินทร์หทัยรัตนกุลนะครับก็หรือว่าสินทวีชัยนั่นแหละนะครับแล้วก็ณัฐพรพันฤทธิ์นะครับพี่โอ๊ตนะครับรวมไปถึงณัฐพงษ์สมณะสุชาวนุชนุ่มนิรุตสุระเสียงนรงชัยวชิรบาลสุธีพิธีก็อยู่แล้วก็มีธีรเทพวิโนไทยคนยิงและลืมไม่ได้คนนี้นะฮะลืมไปเดี๋ยวงอนเลยสลายุทธชัยคำดีครับก็อยู่ในทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันขณะที่ญี่ปุ่นชุดนั้นเนี่ยที่ดังๆเลยถ้าผมจำได้ก็จะมีทางด้านของยาสุฮิโตะเอนโด นะครับแล้วก็นากามูระนะครับรวมไปถึงทางด้านของทาคาฮาร่าพวกนี้ยุคนั้นก็คือยุคไปฟุตบอลโลกอ่ะเขากำลังเฟื่องฟูกันเลยทีเดียวอ่ะนะครับขณะเดียวกันครับมาดูกันที่ข่าวดีบอลไทยนะผมบอกได้เลยว่านี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยน turning point ของอ่าวงการฟุตบอลไทยลีกนะครับหรือว่าสโมสรจากประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าจะมีการประมูลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไทยลีกไงในเดือนนี้นะครับมันจะเริ่มต้นกันช่วงประมาณกลางเดือนแหละผมว่าเพราะนี่มันเพิ่งจะวันที่หกเองนะครับการประมูลสิทธิ์เนี่ยฤดูกาลใหม่ตอนนี้อาจจะยังไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมาเป็นข่าวนะครับหลังจากมีการเปิดเผยมาว่าจะมีแค่เดือนนี้แหละที่ต้องลุ้นกันนะครับแล้วก็จะยาวไปสิ้นสุดน่าจะประมาณช่วงต้นเดือนหน้าซึ่งก็จะไปตรงกันกับที่พี่บับเบิลเนี่ยเขารายงานนะครับว่าตอนนี้อาจจะต้องใจเย็นหน่อยนะครับที่ไปสืบมาเนี่ยแวดวงไทยลีกยังไม่ได้มีใครให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับประเด็นนี้เหมือนกับว่าเป็น action ทางฝั่งของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่ที่ได้แถลงออกมาแล้วนะครับว่าจะดำเนินการดังนั้นทางฝั่งไทยลีกจึงยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากตอนนี้ก็มีข่าวลือไปต่างๆนานาแต่ถ้าเอาจากที่ได้ยินข้อมูลจาก connection คลุกคลีอยู่กับแวดวงตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจว่ามีหลายเจ้าที่น่าสนใจในฟุตบอลไทยนะครับพี่บับเบิลว่างี้ไปไปมาๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่บริษัทที่เคยถ่ายทอดสดในไทยลีกที่จะร่วมวงประมูลซะแล้วแว่วๆอาจจะมีหน้าใหม่เอาด้วยนะครับจากที่คิดว่าจะมีแต่บริษัทระดับบิ๊กหรือระดับใหญ่มาแย่งกันประมาณว่าช้างสารชนกันตอนนี้อาจจะมีสิงห์มาแจมด้วยซะแล้วโอ้ยพี่บับเบิลบอกอุ๊บนะฮะเอาเป็นว่ารอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับแฟนฟุตบอลชาวไทยคือถ้าพูดแบบนี้เนี่ยมันก็เข้าข่ายอยู่แล้วอ่ะเพราะว่า บี จี เขาก็บอกอยู่แล้วนะฮะถ้าพี่บับเบิลบอกว่าสิงห์เนี่ยซึ่งมันก็เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าอ่ะโอเค ที สอง เนี่ยนะครับจะมีการถ่ายทอดสดนะครับก็อาจจะเป็นการถ่ายทอดของทาง บี จี หรือเปล่าเพราะว่า บี จี เขาก็ทำโมเดล บี จี Sport ขึ้นมาไงนะฮะรวมไปถึง ที สาม ใครจะเอาไปถ่ายไหมแต่ว่าที่สำคัญ ที หนึ่ง ยังไม่มีใครเปิดเผยเปิดโฉมออกมามูลค่าเท่าไหร่แล้วมันจะยกระดับฟุตบอลไทยได้ยังไงเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีมาตรฐานเกิดขึ้นนะครับในระดับฟุตบอลไทยว่าถ่ายทอดต้องแบบนี้ความชัดแบบนี้อ่าเทคโนโลยี ซี จี ให้มันสวยงามแบบนั้นแบบนู้นนะฮะมันก็จะต้องมีกฎและกติกาซึ่งแน่นอนแหละเจ้าใหม่เข้ามาเนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดถึงตรงนี้อย่างแน่นอนและก็ไม่แน่ซะด้วยนะครับถ้าหากว่าเป็นอย่างที่ได้พูดถึงขึ้นมาจริงๆนอกจากช้างชนช้างอาจจะมีสิงเข้ามานี่เราอาจจะได้ดูทางด้านของ YouTube กันไปเลยก็เป็นได้นะฮะแล้วก็จ่ายค่า Subscribe เข้าไปผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มและที่สำคัญดูบอลไทยแบบชัดทะลุจอเด้งเข้าตาแบบนี้เฮ้ยน่าสนใจ แล้ว rerun replay อยากดูตอนไหนก็ได้อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่ไม่แน่มันอาจจะเกิดขึ้นและผมบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสสูงมากๆและถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย production production มันจะโอ้โห peak เรียกว่า peak และยอดเยี่ยมจริงๆนั่นเองนะครับไปต่อครับอีกข่าวดีหนึ่งนะครับโอ้นี่ไล่เลียงมาเลยนะตั้งแต่ FIFA ตั้งแต่บอลไทยแล้วนี่ยันถึงบอลนักเรียนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อตุ๊กเนี่ยได้ไปสังเกตการเพื่อจะดูนักเตะในรุ่นเยาวชนแล้วก็ส่งให้กับทางสมาคมแล้วก็ส่งให้กับ ยู สิบเจ็ด เนี่ยเพื่อไปพิจารณานะครับแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันด้วยนะครับของฝ่ายเทคนิคกับเยาวชนเนี่ยมันต้องควบคู่กันไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปดูซิว่าเออเด็กไทยเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรมีใครน่าสนใจกันบ้างก็ต้องเข้าไปดูในการแข่งขันนะครับฟุตบอลนักเรียนสิบหกปีกอะไรประมาณนี้แต่หลังจากที่พ่อตุ๊กเนี่ยได้เข้าไปดูนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งบุคลากรของวงการฟุตบอลบ้านเรานะครับหรือเป็นฟันเฟืองเนี่ยนะครับหรือเป็นกระบอกเสียงพ่อตุ๊กก็จะเป็นให้ทุกอย่างแหละถ้ามันทำอะไรได้พ่อตุ๊กก็จะดำเนินการแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะฮะล่าสุดพอไปดูมาแล้วเห็นสนามมันไม่ดีเนี่ยก็อาจจะต้องบอกว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับน้องๆนะครับเพื่อที่จะได้ยกระดับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเข้าใกล้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะฮะก็คือการชิงแชมป์เอเชียเพื่อไปบอลโลกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆพอไปดูแล้วสนามมันไม่โอเคอย่างเงี้ยก็มีการพูดถึงตรงนี้และล่าสุดครับ action ทันทีกรมพละศึกษาปรับปรุงสนามนะครับทำให้มันอยู่ในเกณฑ์อยู่ในมาตรฐานที่เล่นได้แล้วก็สามารถแข่งขันกันได้ดีมากขึ้นกว่าที่มันเป็นนั่นเองนะครับก็ถือว่าอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งต่อนะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะโยกย้ายสนามด้วยอันนี้ก็ข่าวดีอีกเด้งหนึ่งเพราะว่าจะไม่ต้องแข่งสนามนี้แล้วถ้าเข้ารอบแปดทีมนะฮะสี่ทีมแล้วก็รอบชิงเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนสนามไปใช้สนามมกรุงเทพธนบุรีสนามศุภอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้การแข่งขันเนี่ยมาในรูปแบบที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับในขณะที่อีกข่าวหนึ่งถือว่ามีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับสำหรับวงการฟุตบอลในอาเซียนตื่นตัวเขาเรียกว่าต้องตื่นตัวและฮือฮากันพอสมควรเพราะว่าสมาคมฟุตบอลอินโดเนี่ยเขาเป็นทีมที่ตอนนี้เนี่ยโอนโอนนักเตะหรือว่าเอานักเตะลูกครึ่งเนี่ยนะครับลูกเสี้ยวดีกว่านะครับเข้าสู่ทีมชาติชนิดที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้และเขาก็มองไปในทิศทางที่ว่าเฮ้ยอ้าวสุดท้ายก็เป็นคนอินโดนี่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวมีเชื้อสายเล่นได้แล้วตอนนี้เขากำลังจะปฏิวัติวงการฟุตบอลหรือวงการลูกหนังซึ่งแน่นอนล่ะครับถ้าอินโดนีเซียเขาเปลี่ยนแปลงทีมชาติของเขามันก็จะนำมาสู่ทีมชาติอื่นๆด้วยมันต้องขยับตามเพราะฉะนั้นมันคือการปฏิวัติวงการฟุตบอลระดับภูมิภาคกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ล่าสุดเลยเอริกโตเฮียประกาศเป้าหมายชัดเจน โรดแมปนะฮะว่าทีมชาติอินโดต้องไปบอลโลกและหลังจากนี้ไปมันจะมีแต่สุดยอดขึ้นสุดยอดขึ้นนั่นก็คือกีฬาฟุตบอลจะเป็นกีฬาเบอร์หนึ่งของอินโดนีเซียนะครับในระดับทุกชนชั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นฟุตบอลนี่เขาว่างี้เป้าหมายของผมคือไปบอลโลกสองครั้งต่อจากนี้ก็คือเขาจะอยู่แล้วก็ไปไปไปบอลโลกรวมถึงโอลิมปิกเราพลาดไปแล้วในครั้งล่าสุดแต่ครั้งต่อไปเราจะไม่พลาดเราจะต้องไปโอ้โหเอาสิครับคือถ้ามาด้วยความมี passion และความบ้าคลั่งของวงการฟุตบอลผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะผมยอมรับอย่างอะ คนทำฟุตบอลนะไม่ใช่แค่มีตังค์นะมันต้องบ้าด้วย มันต้องแบบกระหายมันต้องทุ่มมันเสียสละมันโอ้โหแต่สิ่งที่คุณจะได้ได้รับเนี่ยผมว่าจะเป็นการที่ผู้คนทั้งประเทศพูดถึงคุณตลอดไป for eternity อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ว่าไปนะในส่วนของอินโดอีกข่าวหนึ่งครับอีกข่าวหนึ่งมาตามให้ก็คือเรื่องของกฎใหม่ วี เอ อาร์ เขาบอกว่าจะทดลองนะครับใช้แล้วก็ลองนำมาประยุกต์แล้วก็ถ้ามันผ่านแล้วก็จะเอามาใช้จริงๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ย วี เอ อาร์ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีขั้นสุดแล้วนะฮะของวงการฟุตบอลและก็พยายามปรับปรุงยกระดับมันไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าผู้ตัดสินหรือว่าคนที่ไปใช้งานมันเนี่ยมันใช้งานอย่างไม่โปร่งใสแล้วก็ไม่ถูกต้องก็เลยมีข้อครหาต่างๆนานานะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า วี เอ อาร์ เนี่ยมันทำให้ความยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับแต่ทีนี้ มีทางด้านหน่วยงาน ไอ เอฟ เอ บี เนี่ยเขาทำงานเรื่องการทำกฎฟุตบอลตั้งกติกาแล้วก็ใช้งานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ตัดสินและก็นักกีฬาเนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์เขาบอก วี เอ อาร์ นะครับจึงได้คิดระบบใหม่มาชื่อ เอฟ วี เอส Football Video Support นะครับซึ่งหลักการทำงานร่วมกันมันก็เหมือนกีฬาชนิดอื่นๆแหละนะครับที่จะต้องมีสิทธิ์ challenge มาควบคุมกำหนดอย่างนั้นมันก็เช็คกันไปเรื่อยอะครับคือมันได้สิทธิ์ challenge จังหวะตัดสินที่ไม่เห็นด้วยสองครั้งต่อหนึ่งเกมก็ครึ่งแรกหนึ่งครั้งครึ่งหลังหนึ่งครั้งทีมละสองครั้งถ้ามันใช้ครบก็กลายเป็นสี่ครั้งนะครับแต่ถ้าใช้ถูกต้องก็ run ไปเรื่อยๆ run ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะผิดนั่นคือหักหนึ่งครั้งซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับโค้ชแต่ละทีมซึ่งอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างไปในแต่ละจังหวะนะครับก็สามารถ challenge ได้นะครับจะทดลองใช้ในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่น ยู สิบเจ็ด และ ยี่สิบ แล้วก็จะเก็บข้อมูลนำมาตัดสินใจต่อว่าต่อไปเนี่ยจะเอายังไงจะลองมาใช้ดูไหมนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ